Oh yeah. That's my baby, yeah.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอวัตถุประสงค์ของกลุ่มสัมพันธ์นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ หนึ่งนะคะ เพื่อสร้างความคุ้นเคยให้กับสมาชิกเมื่อพบกันครั้งแรกค่ะ สอง เพื่อให้เกิดความสนุกสนานความเป็นกันเอง สร้างบรรยากาศให้กับผู้เข้ารับการฝึกอบรมค่ะ สาม เพื่อการสังเกตพฤติกรรมกลุ่มและบุคคลค่ะ สี่นะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับผู้เข้าการฝึกอบรมค่ะ ห้า เพื่อเสริมสร้างความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และกล้าแสดงออกค่ะ หก เพื่อฝึกการฟังการคิดและการพูด เจ็ดนะคะ เพื่อเป็นการพัฒนางานบริหารขององค์กรค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ